เดี๋ยวนี้มีแต่คนเดือดร้อน มีอะไรที่เราพอช่วยได้บ้างเนี่ย
ขอเงินหน่อยค่ะ คุณช่วยคนยากคนจนอย่างฉันหน่อยนะคะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้
นี่ค่ะเงิน
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
นี่หนูให้หมดกระเป๋าเลยนะคะ
คุณหนูทั้งสวยแล้วก็ยังใจดีอีกด้วยค่ะ
คุณกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
เอ้าแบตหมด เราจะโทรหาพี่แชมป์ยังไงเนี่ย พี่คะขอโทษนะคะ พอดีว่ามือถือหนูอะค่ะ แบตหมดหนูไม่สามารถโทรหาพี่ชายได้ แล้วก็ไม่มีเงินติดตัวแล้วอะค่ะ ขอเงินค่าแท็กซี่กลับบ้านหน่อยนะคะ
อะไรกัน เธอให้ฉันแล้วแล้วจะมาขอคืนได้ยังไงอะหน้าตาก็ดี ใส่เสื้อผ้าก็ออกจะหรู ทำไมนิสัยแบบนี้อะ
แต่เงินที่หนูให้มันก็เงินหนูนะคะ
คุณมีปัญหาหรือเปล่าอะกว่าฉันจะได้เงินนี่มา ฉันต้องนั่งหลังขดหลังแข็งตอนนี้นานมากเลยนะ
บางครั้งความใจดีอ่ะก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าเกิดจะช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ ก็อย่าช่วยเกินกำลังของตัวเองนะคะ